ทำเอาเปิ้ลนาครเดือดสุดๆโพสต์จวกยับหลังกีฬาเจ็ตสกีไทยสร้างชื่อเสียงระดับโลกแต่สุดท้ายกลับถูกยกเลิกเงินสนับสนุนเรียกได้ว่ากลายเป็นกระแสที่คนพูดถึงกันว่อนโลกโซเชียลภายในชั่วข้ามคืนเมื่อนักนักแสดงพิธีกรชื่อดังอย่างเปิ้ลนาครได้ออกมาโพสต์เดือดแบบจวกยับเมื่อจู่ๆทางผู้ใหญ่ได้ตัดสินใจยกเลิกเงินสนับสนุนกีฬาเจ็ตสกีที่ได้สร้างชื่อเสียงระดับโลกให้กับประเทศไทยทำเอาเจ้าตัวตัดพ้อหมดกำลังใจยกใหญ่จูนกษมาเผยเหตุผลที่ยอมให้เปิ้ลนาครมีเมียน้อยลั่นใฝ่ฝันมา ยี่สิบ ปีแล้ว ไฟเขียวแล้วเปิ้ลนาครร้องเฮภรรยาอนุญาตให้มีเมียน้อยได้แต่มีเงื่อนไขแบบนี้ จูนว่าไงเปิ้ลนาครขออนุญาตมีเมียน้อยถ้าอายุครบ หกสิบ ปีเปิ้ลนาครโพสต์เดือดเมื่อคืนที่ผ่านมาทางเปิ้ลนาครได้ออกมาโพสต์เดือดแบบจวกยับหลังกีฬาเจ็ตสกีถูกยกเลิกเงินสนับสนุนผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวว่ายกเลิกเงินสนับสนุนและเงินอัดฉีดปี สองพันยี่สิบสอง ที่นักกีฬาเจ็ตสกีไทยได้ไปสร้างชื่อเสียงจนเป็นอันดับหนึ่งของโลกครั้งแรกในประวัติศาสตร์มาได้นั้น ทางผู้ใหญ่สรุปมาแล้วครับว่ายกเลิกเงินสนับสนุนและเงินอัดฉีดทั้งหมดไม่มีใครได้แล้วนะครับรวมถึงปีต่อๆไปด้วยด้วยเหตุผลที่มีเหตุผลของท่านนักกีฬาเจ็ตสกีทีมชาติไทยทุกคนต่อจากนี้ไปและอีกหลายประเภทกีฬาจะเหนื่อยแค่ไหนจะตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติกันสักแค่ไหนก็ตัวใครตัวมันแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับทุนงบประมาณที่คาดว่าจะนำมาใช้พัฒนานักกีฬามีหลักเกณฑ์ที่รอบคอบจนสามารถยกเลิกกำลังใจที่นักกีฬาทุกคนตั้งใจทุ่มเทเพื่อประเทศชาติได้ ขอบคุณสำหรับการจัดงบประมาณที่ทำให้การพัฒนากีฬาของไทยที่จะไปได้ไกลกลับริบหรี่ลงทุกวันมันเลิกจริงๆท่ามกลางคอมเมนต์มากมายจากแฟนคลับอาทิเศร้าแทนนักกีฬาแบ่งงบที่อมไปให้ลูกให้หลานสักนิดไม่ได้เลยเหรอเด็กๆใช้เวลาว่างที่เกิดประโยชน์แต่ทุ่มงบไปกับ ให้เสรีประเทศอื่นมีแต่จะอัดฉีดเพิ่มสงสารอนาคตของชาติแล้วจะไปแข่งด้วยแรงจูงใจอื่นก็คงท้ออะทุกอย่างต้องใช้เงินเป็นที่น่าเสียใจจังเลยนะคะกำลังใจของนักกีฬาทีมชาติสู้ต่อไปครับพี่อย่ายอมแพ้